รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ให้ฝนพูดถึงความประทับใจของฝนอีกนิดนึงแล้วกัน
ของรายการนี้
ฝนได้อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ได้วิชาความรู้ เราไม่คิดว่าวันเราเป็นนักร้องวันหนึ่งเราจะได้มาเป็นคอมเมนต์ได้เป็นครู
บ้านนี้คิดถึงเสมอแล้วก็คิดถึงตลอด
เออ
เราเปิดรายการเจอใน YouTube ทุกครั้งจะมีน้องๆที่ทุกวันนี้ก็ได้ก้าวมาเป็นศิลปินน้องๆที่เราเคยฝันว่าคนนี้จะได้เป็นอย่างนี้อย่างนี้
เขาได้เป็นจริงๆ
มันก็ได้เห็น
มาสเตอร์คีย์คือแหล่งการศึกษาเกี่ยวกับเพลงสำหรับหนู
นอกจากนี้ยังไม่หมดนะครับยังมีคุณครูอีกท่านหนึ่งในรายการขาดไม่ได้เลย
ครับ อุ้ย
เพื่อนคุณ
ใช่ซีเลย
มาพบกับครูแคท คัทลียา
หายหน้าไปนานจากวงการลูกทุ่งไทย เพลงลูกทุ่งเคยยิ่งใหญ่ ดังก้องเกรียงไกรไปทั่วแดนดิน ลูกทุ่งไทยเดิมลูกทุ่งท้องนาลูกทุ่งท้องถิ่น หายไปแทบหมดสิ้น ไม่ค่อยได้ยินเพลงลูกทุ่งไทย วัฒนธรรม เลิศล้ำก็มาเปลี่ยนแปลงจากลูกทุ่งไทยแท้ กลายเป็นเพลง แนวใหม่ ต่างคนต่างทำต่างคนต่างคิดจริตของใคร เปลี่ยนเนื้อร้องทำนองใหม่ เพลงลูกทุ่งไทย เลือนลาง กลับมาทวงคืนเพื่ออนุรักษ์ต่อไป กลับมาร้องให้ฟังกันใหม่เพลงลูกทุ่งไทยที่เคยเด่นดัง ห่างหายไปนานจ ขับขานเพลงเพราะให้ฟัง จากใจไม่เคยจืดจางขอ ทวงบัลลังก์เพลงคืนกลับมาวันนี้ ขอให้ปราณีสงสารอุ้มชูมันเป็นลูกหลานจะสืบสานเพลงให้ยังยืน จะขอจับไม้ร้องเพลงไปกล่อมใจให้ชื่นฝากเพลงไว้ปลุกใจให้ตื่นมาทวงคืนเพลงลูกทุ่งไทย จะขอจับไม้ร้องเพลงไปกล่อมใจให้ชื่นฝากเพลงไว้ปลุกใจให้ตื่น มาทวงบัลลังก์คืน เพลงลูกทุ่งไทย
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ย
สวัสดีค่ะ
เพลงคุณนี่นะยากทุกเพลงเลย
ใช่
โอ้ย
ก็ทำให้เป็นครูอีกเพลงหนึ่ง
อือหือ
นะครับเป็นไงบ้างวันนี้กลับมามาสเตอร์คีย์แคท
ดีใจมากค่ะ เหมือนคืนสู่เหย้าอะไรอย่างเงี้ยกลับมาเยี่ยมบ้าน
อืม
ประทับใจอะไรในบ้านหลังนี้บ้าง
เก่า มาเป็น commentator หรือกรรมการเป็นที่นี่ที่แรกมาสเตอร์คีย์
อืม อืม
เพราะปกติแล้วจะไม่กล้าเลยที่จะไปตัดสินใคร หรือว่าไปคอมเมนต์ใคร
เวลาแคทนะเขาสอนเด็กนะหนูนี่อิจฉาเด็กในโรงเรียนเขาอะว่าได้วิชาจากเขาไปอะ
เยอะมากแล้วหลายคนประสบ
ค่ะ
โอ้
ความสำเร็จในปัจจุบันแล้วที่
ใช่
ใช่ค่ะ
ที่เป็นลูกศิษย์จากมาสเตอร์คีย์
ยินดีสอนจริงๆนะคะ เพราะว่าอยากจะให้เพลงลูกทุ่งอยู่ตลอดไปพอเราไปปุ๊บเนี่ยทิ้งสิ่งดีๆไว้เป็นความรู้สำหรับน้องๆ
อยากให้เพลง อืม
รุ่นหลังได้สืบทอดต่อไป
อืม อ่ะหลายคนรู้เรื่องฝีมือของครูแคทที่จะร้องเพลงแต่หลายคนไม่ทราบหรอกว่าครูแคทเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่พวกเรารู้กันดีคือการทำอาหารของครูแคทเนี่ยอร่อยมาก
ครับ ช่วงที่เนาะเป็นครูด้วยกันนะโอ้โห
ตอนเป็นครูด้วยกันนะก็ทำเดี๋ยวขนมจีนนะ
จริงๆน้ำยาแกงเนื้อแกงขี้เหล็กอืมน้ำพริกอืม
ขี้เหล็กอร่อยสุดกินกันทั้งกอง
แล้ววันนี้ทำไมไม่เอามาล่ะ
มีอย่างอื่นมา
อ่า
เออใช่
นี่อันนี้ก็อร่อยเอาเอาผลิตภัณฑ์
มีอย่างอื่นมา
ของครูแคทมา
ครูแคทมาเลย
มาค่ะ
เลยนี่
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
สวยงามสวยงาม
ผลิตภัณฑ์ล่าสุดของครูแคทคือ
น้ำพริกบ้านแม่ครูแคทเชิญชิมค่ะ
นี่ ตอนนี้ทำอยู่สองน้ำพริก
เดี๋ยว ใช่ค่ะ
น้ำพริกอะไรบ้างจ๊ะ
คือ
น้ำพริกตาแดงกับน้ำพริกปลาร้า นี่น้ำพริกตาแดง
แล้วถ้าคนสนใจอยากทานน่ะน้ำพริกอร่อยๆอย่างนี้สั่งได้ยังไง
ค่ะ ไปที่เพจครูแคท พิมพ์ว่าครูแคทนะคะ ไปที่นั่นเลย สั่งที่นั่นได้เลยค่ะค่ะ
ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ เก้าห้า หนึ่งหกห้าแล้วรับรองว่าคนคนนี้เลือกของมี
ห้าหนึ่งหกห้า
ใช
คุณภาพมาขาย
่
และตอนนี้จะปีใหม่แล้วอวยพรให้น้ำพริกหน่อย
ไม่ใช่ดิอวยพรท่านผู้ชมสิครับ
คือ ปีใหม่นี้ที่จะมาถึงนะคะก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุข ความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสัมฤทธิ์ผลทุกประการร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
โอ้ขอบคุณน้องแคทมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยลูกจ๋า
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆสำหรับน้องแคทคัทลียา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งคนพิเศษที่อยู่กับเรามานานมากนานพอๆกับตั๊กเลย
อืม
วันนี้เขามาไม่ได้ แต่เขาส่งคำอวยพรมาให้กับแฟนๆรายการทุกๆคนด้วย
อืม
อ่ะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคนคนนี้ครับไปฟังครับ
สวัสดีครับ คิดถึงทุกคนจังเลย เวลามาทำงานอ่ะ มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีความสุขทุกครั้งที่ได้มา แล้วก็ที่ชื่นใจอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือ ได้เจอกับพี่ชายที่น่ารักก็คือพี่โน่
โอ้ยขอบคุณครับ
พี่โน่ครับรักพี่แล้วก็เคารพพี่ ที่ขาดไม่ได้เลยก็เห็นจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูตั๊ก ครูยิ่งยง ครูแคท แล้วก็มาเปิดโรงเรียนสอนกัน ฟาดฟันเชือดเฉือนกันมาเนี่ยนะครับ เด็กๆคือได้ความรู้กันแน่นแน่นจริงๆ อีกคนหนึ่งขาดไม่ได้เลย คนสุดท้ายนะฮะ ครัวลุงลงฮะ อันนี้ไม่ใช่ครูนะฮะ ครัวลุงลง <laughs> ที่ได้มาร่วมงานกันครับ ก็เทศกาลปีใหม่ในปีนี้นะครับ ผมขออำนาจคุณพระนะครับ คุ้มครองแฟนๆ Masterkey ทุกๆท่าน แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกๆคนนะครับ รวมทั้งเพื่อนร่วมงานนะครับ
โอ้รับพรรับพรรับพร
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับ ให้คุณพระคุ้มครองครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
คิดถึงนะพูดแล้วคิดถึง
คิดถึงทุกๆคนมีอีกหลายคนที่วันนี้เราไม่สามารถนำมานำเสนอให้ได้หมด
คิดถึงทุกคนเลย ค่ะ
นะครับอ่ะก็คงจะต้องส่งท้ายปีเก่าด้วยความสนุก
พวกเราเตรียมบทเพลงมาให้แต่เรา
เป็นโชว์พิเศษจากเราสามคน
ร้อง อ้าวไปฟังกันเลยครับ
ครับ
รักที่เท่าไร เท่าไรในหัวใจเธอ กลัวจะลงเพอ เพราะเธอมีแฟนมาหลายกลัวจะลงฝันพอนานๆคุณจะเปลี่ยนใจ เพราะคุณเจ้าชู้มากมายเท่าไรในหัวใจเธอ กลัวคุณรักเล่น รักเล่นไม่เห็นเป็นจริง กลัวใจของหญิงไม่จริงไม่แน่เสมอคุณสวยหล่อใจ ผู้ชายก็ไม่รักเธอผมคนเซ่อเซ่อกลัวเธอจะตุนจนพอง แต่ผมก็รัก รักเธอถอนใจไม่ขึ้น ทุกคำทุกคืนอยากชื่นของแก้มหน้าหอม ทุกคืนทุกวันต้องการไม่ดอกพยอมพ ที่นี้ยากหอมถึงแม้จะซ้ำลอยไข่กลัวรักจะผ่านจะผ่านนานๆจะชัง ขอถามสักครั้ง ว่าเธอรักลุงบ้างไหม โอ้แม่ตาหวานลุงนั้นรักเธอจนตายถึงเธอจะมีลายใจเท่าไรลุงก็รักเธอ